สวัสดีจ้าพี่น้อง สิพามาเบิ่งรถแม็คโคร ขุดสระพี่น้อง อันนี้เป็นสระหมู่บ้านนะคะ เพราะว่า เขามาเปิดน้ำออกนะคะ หญ้ามันหลาย นี่น้ำมันเสียนะคะ ก็เลยต้องเฮ็ดโครงการลอกขุดสระใหม่นะคะ โดยสนับสนุนโครงการจากหน่วยนปคนะคะเนาะเพิ่นมาขุดลอกให้ หญ้านี่เต็มพื้นไปหมดเลยพี่น้องนี่อันนี้คือสระเด้นี่ แนมเห็นรูปสระแต่ว่าหางหญ้าขึ้น ก็เลยต้องทำการขุดลอกนะคะเนาะ ตอนนี้กำลังเปิดทางน้ำนะคะ สูบน้ำออกค่ะมันแห้ง รถแม็คโครตรงตั้งพุ่น3คันนะคะ ทางพี่อีกคันหนึ่งนะอันนี้เปิดคันนี้จะเปิดทางน้ำอยู่นะคะ เปิดให้น้ำออก พี่น้องมันก็ลงไปจับปลานะคะ ปลาหลายอยู่ค่ะปลาตัวใหญ่แต่ว่าสิเหลือแต่ตัวใหญ่นะคะตัวน้อยเดี๋ยวมันจะหายใจไม่ได้แล้วพี่น้องมันมีอากาศหายใจมันก็ตายไป นะคะ มาเบิ่งโครงการขุดลอกสระนะคะ พื้นที่กว้างมากเลยค่ะพี่น้อง เกือบ50ไร่นะคะเป็นของหมู่บ้านนะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งแม๊คโคร พี่น้องพากันมานั่งเบิ่งรถแม๊คโคร ติดขี้ตมแล้วพี่น้อง เบิ่งพี่น้องว่าขี้ตมหลายปานใดค่ะ นั่นล่ะค่ะ สูงกว่าหัวเข่าหมดละค่ะขี้ตม ก็จะตักออกนะพี่น้อง ดินนี่ก็จะตักออกหมดเลยนะตม ขุดลอกไม้นะคะลงไปอีกสักประมาณเมตรนึงนะคะ มันหญ้าหลายโพด เฮ็ดให้น้ำเน่าเสียนะคะก็ต้องเอาหญ้าขึ้นให้หมดของเก่านะคะ แต่ก็ตี รอบคูสระให้เป็น ถนนนะคะรอบคูสระ โครงการ พี่น้องเบิ่งป่า
ฟาดใหญ่ก็ลุงเพียงอีก
เนี่ย ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องปลา เฮ็ดได้3ตัวแล้วพี่น้องตัวใหญ่คัก
นั่นตัวนึงตัวที่เบอร์ไทยหลุมมันแน่
พี่น้องตัวบักย่างใหญ่เลยนะคะปลาจับมาจากข้างล่างนั่นแหละค่ะ
อีหลี
ตัวย่างใหญ่เลย
เบิ่งตัวน่ะเบิ่งตัวนี้
แปะซาเลยพี่น้องแปะซา นี่นะคะพี่น้อง รถแมคโครเพิ่นก็กวดดินออกมานะคะกวดก้นกวดขี้ตมออกมาจาก ทางน้ำนะคะเพิ่นต้องสูบน้ำออก ก่อนที่เพิ่นจะ ทำการขุดนะคะตอนนี้เพิ่นมาเปิดทางน้ำอยู่นะคะ ให้น้ำในสระออกไว้ก่อนนะคะ เป็นโครงการของหน่วยนพค52นะคะพี่น้อง กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะช่วยเหลือประชาชน มาเฮ็ดให้นะคะน้ำ ในหมู่บ้านใส่บ่ได้เลยนะคะ เลยต้องลอกขุดลอกออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาอัปเดต เบิ่งเรื่อยๆนะคะเนาะอันนี้พามาเบิ่งเพิ่นเริ่มต้นซื้อนะคะเนาะ ค่ะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่น้ำจ้าสวัสดีค่ะ